กินค่ะ
ยามยามย่อยว่าอะไรเนี่ยื
อืมอ ม อื
อือ
ม
อร่อย
อร่อย
แต่ไม่เอากา
โอ้
อืม อืม กินค่ะ กิน คนนี้เขากินหน้าอร่อยมากเลยนะคะ คนนี้ล่ะคะ คนนี้ล่ะคะ กินสิคะ
อันนี้คือถ้วยของครูปุ๋งนะคะ
อ่ะ คนนี้ค่ะ อร่อยไหมคะ <laughs> วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ครูปุ๋ง ครูปุ๋งคะตอนไหนจะกินคะ
โอเค จะ อุ้ย ควันหวนหวนเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ อ่ะ อ่ะ จะกินแล้วค่ะ จะกินแล้วค่ะ โอ้ เอาคนละแผ่นก็พอนะคะ อืม
ได้
อืม
เห็ดผู้ได้เป็นเห็ดเป็นเซตฟองเซตปาก
อืม อืม อย่าว่ากัน กินค่ะ กิน กิน
ครูสอนหยังมา ฮะ
ครูเขาสอนอันเย็บผ้า
ครูเรียน สอนหยัง
กิน กินลูกกิน
สบายจี
อืม
ระบายสี
ครู ครู ครูหนูสอนว่าลูกผลไม้ให้หูจัก
หนูวาดอะไรคะ
หนูว่ามะม่วง
เราจะไปสูบลูกมะลิ
อืม
ลูกบักฮุ่ง
<laughs> วาดบักม่วง บักม่วง
มะม่วงสุกมะม่วงกุ๊ก
อืม อืม